เข้า
โอ้ โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ปาติโถ
ใส่เสื้อก่อน
สวัสดีนะครับ สวัสดียามสายครับพี่น้องโอ้ไม่ใช่สิเที่ยงแล้ว นานๆมาทีครับ
แค่นานๆทำทีมัน
<laughs> นานๆทำทีไม่ได้มาสองวันแล้วครับ เมื่อวานมัวแต่ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยว
สองวันวันนี้ก็ไม่มีเวลานะพอดีมาลงเครื่องเสียง เอ่อวัด ในวัดบ้านสายันพอดีเลย
เห็นไหมเคี้ยวเสียงบอกไม่ใช่อ่ะ
เหรอ โอ้ เลย ศพยังไม่มาครับเดี๋ยว อ่า มา แวะมาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมก่อนครับผม มี เอฟ ซี หลายท่านครับ ร้องขอมาว่าโอ้ไม่เห็นสายันเลยว่ะ <laughs> ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม โอ้โห โอ้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วชุดนี้
เยอะเรียกลงทีเดียว
เอา แจ๋ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหหล่อขึ้นเลยนะสามวันแล้วสกรุสกระ
สามขึ้นเลย
<laughs>
โอ้ร้อนจนที่
อย่า
อากาศร้อน
อากาศร้อน เอานี่ถอดทำไม
นี่
เนี่ย
มันซึมมันซึม
โอเรียกลูก
มอเตอร์นะ
ครับไอ้เนี่ยไอ้ตัวจุกมันนะ
อ๋อ
สายสาย
ครับ
ไหนเนาะมาผ้าไปติดก่อน
โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ
ไปเอามาไปเก็บมาเอามาใส่นี่เอามาไปเก็บมาใส่จาน
อะไรอะไรเลย
ไปเอามา
นี่ลองลองแล้วป่ะ
ยัง
ฮะ
จะลองหมุนดูหน่อยเลย
ลองตู้นะ
ครับ
อ๋อนี่ไง เรียบร้อยแล้ว
ไปเอามา
กระบอกเก็บไฮดรอลิก จุดศูนย์รวมใช่ไหม
ดู
เขาเรียกว่าจุดรวมพลใช่ไหมเนี่ย
ดู
ครับจุดรวมพล
โอ้ของไม่ได้เก็บเลยละอะไร
ไฮดรอลิกที่ ใช้งานในรถก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม โอ้แจ๋วแจ๋ว นี่ครับ
โอ้เยอะ
สายก็เรียบร้อยแล้วเดินเรียบร้อย
เอาวีผมให้แม่ค่ะวีผมให้แม่
โอ้
วีผมให้แม่อ่ะ
อึ๊บ เอา ขาเคลียร์ก็ใส่แล้ว เอาตัวเดียวป่ะ แต่ก่อนแต่ก่อนก็ตัวเดียวเหมือนกันนะ
สามตัวทั้งหมดสามตัว
อ๋อสามตัวรวมกับไอ้เหล็กนี่ใช่ไหม
ครับไอ้ สองตัว
อ๋อตัวนี้ใส่สองตัว
ครับ
อ๋อ
ให้มันเขี่ยอัดเข้าเป็นก้อนไปเลย
อ่า
ครับ ฟาก้อนฟางมันจะได้สวย
อ๋อ ครับ อืมแจ๋วแจ๋วโอ้นี่ ถังน้ำมันไฮดรอลิกก็ขึ้นแล้วครับ
อังเปาจ้ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ถ้ามันลังก็ขับได้นะ
นะเหลือแค่บันหลังเองเนาะแล้วก็เนี่ยตรงที่ครอบครับ
กับชุดปันหน้า
เออ ชุดปันหน้าโอ้ยังไม่เสร็จดิเนาะ
ครับไม่รู้จะเอาสายพานหรือจะเอาแบบโซ่ดี
อ๋อแต่แต่แต่ฝากมาที่เดิมใช่ไหมครับ
ครับ
ป้าป้า
แต่ระบบตู้นี่เราลองแล้วบอก
ลองแล้วพี่แต่รอบมันช้าไปหน่อย
รอบช้า คือยังไงครับ รอบช้าแล้วเราต้องทำยังไง
เรียนมาเลยไหม
อ๋อ นี่เปลี่ยนแล้วบอก
ยังพี่เนี่ยเอามาได้ตั้งแต่สิบสองครับ
ตัวนี้กี่นิ้วครับนี่สิบสี่
สิบสี่นิ้ว
อ๋อจะลดเป็นสิบสอง
ครับ
ให้มันเร็ว
ให้มันเร็ว แต่ปกติมันมันก็ปั่นได้ถ้าเร่งเครื่องนิดหนึ่งมันก็ปั่นได้ครับแต่ดูไปแล้วมันไม่ช้า
อ๋อ อืม
มันต้องไปต่อได้อีก
เนาะ
นั่นแหละเวลาเราเร่งเครื่องหรืออะไรมันจะต้องหมุนแบบได้เร็วกว่านั้น
อืม
ครับก็เลยใส่นิดนึง
ก็เลยจะจะจะ
ถ้า ครับถ้าลูกนี้มันไม่ค่อยคือเท่าไหร่ถ้าแบบยังเร่งกลัวกลัวเราเร่งเครื่องเยอะอย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็เราก็ค่อยใส่ลูกสิบก็ได้ ไม่ใส่ลูกสิบสอง
อ๋อ อืม
ไปดูก็ทำแล้ว
โอ้ โอ้แจ๋วเลยครับสองวันโอ้เร็วด้วยนี่
ทำทีละครึ่งวัน นี่ทำทีละครึ่งวัน
นะ ยี่สองวันเองดูฝั่งนี้ก็เสร็จ ฝั่งโน้นก็เสร็จแล้ว โอ้แจ๋วเลย
ทำทีละครึ่งวันนะ
ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
อืม
นอกเยอะเนาะ อันนี้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อย ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม
ครับ
เหลือแต่ลองตอนอัด แต่ก็อยู่ ก็ เปลี่ยนอะไรบ้างอะตรงเนี้ย
เปลี่ยนทำเพลาเชื่อมเพลาใหม่เพลามันร้าวหมดเลย
อ๋อเชื่อม นะเพลาเดิมนะมันร้าว
ครับ
อ๋อเปลี่ยนเพลาใหม่เลย
ทำเพลาใหม่
อืมนี่อยู่เท่าเดิมบ่เพลาอ่ะ
เท่าเดิม
อ๋อเท่าเดิมครับ ก็แปลว่าที่ถอดก็ถอดแค่ทำเพลาใหม่ใช่ไหม
ครับทำเพลาใหม่ทำใส่ลูกปืนนี่เป็นลูกปืน
อืม
แต่ก่อนเป็นบูท
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนเป็นบูท
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นลูกปืน
ครับ
อ่าแจ๋ว
ก็ลูกเตะสองตัว
อืมลูกเตะนี้กับโน้น แต่ก่อนไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ แต่ก่อนใส่โน่นใส่ชุดนะ
อ๋อ
แล้วใส่ชุดที่นับนับก้อนยังทันได้ใส่
ตัวไหนอ่ะ
โน่นไหนตัว
อ๋อนี่อ่ะ
ครับไว้นับก้อน
แล้วมันนับยังไงเนี่ย
มันต้องกดกดนับ ผมจะแบบเป็น ใส่เชือกเอาสปริงเอา
อ๋อ แล้วมันลบลบยังไงอ่ะ
แล้วก็หมุนฝั่งนี้พี่
นี่นะ
ครับ หมุนไปมันจะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดแล้วก็
จุยยเลขสองหมดเลย อ๋อ ต้องหมุนหารอบเนาะ
ครับผม
อืม อ่ะตรงนี้ต้องใส่ด้วยป่ะ
ไม่ได้ใส่แล้วครับ
ไม่ใส่ละ
โล่งๆนี้มันสวยกว่า
โชว์เลย
ดูดีกว่าผมว่า
อืมเวลามีปัญหาก็ง่ายเนาะ
ครับ อืม แต่ปั๊มยกคอก็ต่อแล้ว
ต่อแล้วขึ้นแล้ว
นี่ก็ยกไว้เลย
นะ เฮ้ยลองให้ดูหน่อยวะ
นี่ก็ยกไว้แล้ว
นะ
ครับ เนี่ยไม่ได้เอาอะไรค้ำมาเลย
สั่นไหม โอ้แข็งเถอะ ค้ำไว้บ่
อืม
ทำไมมันแข็งเถอะ
ของของมัน
ยี่
เดี๋ยวมันจะโยกนิดหนึ่ง
ยี่ไม่โยกหรอกนี่นะพี่ว่าแข็งดิ เนี่ย
แข็ง
แข็งปักเลยนี่
แข็งแล้วพี่
ยี่
ถ้าอย่างนี้แหละมันโยกอยู่แต่เกิดอย่างนี้มันแข็ง
แข็งจริงแต่โยกมันโยกธรรมดาเลยโยก
ครับ ก็ใส่กระบอกเดียวเนาะ
อืม
เออใครชื่อตะดุง
แจ๋วเลย
ทำไม
ทีนี้
บ้านตรงไหนตะดุง
เรืออะไรโอ้ยกคอได้แล้วเนาะ
ครับ
โอ้ไม่ได้มาสองวันพลาดหมดเลยครับ
เล็กกระบอกทั้งสองรอบนะ
หืม
ไอ้กระบอกที่ผมลองกับพี่นั้นมันพุ่งเลย
น่ะ
น้ำมันมันพุ่งออกนี่เลย
น่ะ
ครับ
โอ้แต่อันนี้เป็นอะไรนี่ รอยด้วยเนาะ
ครับเป็นงั้นไม่เป็นไรแล้ว
น้ำมันมันไม่ไม่ซึมอ่ะ
ไม่ครับ
อืม
มันเกี่ยวกับซีลข้างในซีลข้างในมันดีอยู่
อ๋อครับ
แต่ตอนนู้นซีลข้างในมันไม่ดี
ตัวนั้นนะ
แล้วตอนแกจอดไว้นานแล้วแกเอาฉากค้ำไว้อะแล้วมันก็เลยบีบซีลข้างใน
เออ อ๋อ
ครับ
อืม
โอ้แต่มันยกเร็วอยู่ด้วยพี่
นะ
ปัดเลย สูงด้วย
ไหนลองดูหน่อยสิ
แล้วมันถอดอะไรหมดแล้ว
อืมไม่ได้จือตอนลงเลย
คาดว่าตอนนี้คงว่าปั๊มเอ้ผมประกอบผมประกอบผิดวะผมว่าผมไม่น่าผิดนะ
นะ แล้วมันเป็นยังไง
ตามตามจริงตัวนี้มันเป็นปั๊มปั๊มฝั่งขวา
ครับ
แต่ผมแปลงมาเป็นปั๊มซ้าย
อ่า
ครับ ก็เลยตัวนี้ผมว่าเอ๊ะทำไมทำไมผมดันติดเครื่องตอนแรกมันดันมันไม่หมุนเลยนะ
นะ
ครับ
แล้วมันเป็นเพราะอะไร
ผมก็เลยข้องใจดูผม จะไปถึงร้านบ่ ผมก็เลยถอดฝานี่ดู
อืม
ไอ้กาวที่ผมทาน่ะมันไปอุดรูไว้
นะอุดรูน้ำมันน่ะ
ครับ
แค่นั้นนะ
ครับ
<laughs>
เอ๊ะแต่ว่าแต่ข้างในนี้เวลาเราแปลงฝานี่เราต้องแปลงไอ้ตรงนี้ข้างในด้วยครับ
อ๋อ
แล้วก็นี้ผมทากาวแล้วก็นี้ ผมแล้วกาวมันเข้าไปอุดไว้ครับ
อ่า เลยมันไม่เดิน
มันไม่เดินไม่หมุนผมก็เลยผมก็เลยแคะแคะแคะเอาแล้วก็ปิดคืนแล้วก็ติดเครื่องมันก็น้ำมันมันก็ไหลกลับไปคืน
มันไม่วิ่งให้ โอ้โห เกือบเกือบเกือบเสียตังค์เนาะ
นั่นเลย
อืม
ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่นั่นนะมันปกติมันก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> แค่กาวไปอุดเฉยๆนี่นะ
ครับ
ยะ
อุกาไปอุดเยอะอยู่พี่
นะ
ครับ
น้ำมันไม่ไม่วิ่งใช่ไหม
นี่ ครับนี่มันซึมตรงนี้เลย เดี๋ยวต้อง พันเกลียว
อ๋อ เทปพันเกลียว
พันเกลียว น่าจะพันสองข้างเลยให้จบไปเลย
อืม ตัวนั้นก็ซึมใช่ไหมที่ถอดเมื่อกี้
ครับซึมแล้วก็จะสลับสายด้วยให้มัน
อืม
นี่มันดันมานี่มันจะหมุน
ครับ
ก็ดันทางนี้ให้มันดันทางนี้
ถ้าใส่ปั๊มมอเตอร์นี้แปลว่าก็มันก็คลายคอได้เลยใช่ไหม
คลายแต่ยิงตู้แล้วมันไม่มีปัญหาแล้ว
ว่านี่ปั่นตู้เลยเนาะเออใช่ใช่
ครับ
ถ้าปั่นคอนี่แหละ
มันติดด้วยนะ
ฮะ
ติดด้วยนะ
ตีด
มันติดตรงไหนมัน
ฟางแล้ว ส่วนมากก็เห็นส่วนมากนะถ้าที่ไปดูก็มีแต่ฟางติด
มันติดช่วงไหนมันพี่
น่าจะช่วงนี้แหละ
ช่วงนี้
ครับ
ช่วงนี้แสดงอันนี้มันยัดเร็วอันนี้ไปช้า
อ๋ออันนี้มันยัดเร็วใช่ไหม
ครับอันนี้ช้าครับต้องให้นี่เร็วกว่า
รอบนี้มันช้า อ๋อ อืม
เวลามันเข้ามาปุ๊บมันเข้าไปเลยนี่ก็ไม่ต้องให้มันยัดเร็ว
อืม
เอามาหวีให้แม่มา
ติดฉากก็ใส่กลับกันนะ
มา
คันนั้น
กลับเหรอ
คันนั้นน่ะ
ลุกมาลุกมามาหวีให้แม่มา
พวกเขาใส่มายังไงอะ
ก็ใส่หันไปหน้า
นะ ไม่ได้ดูเลย
ดูผมดูละเอียดเลย
โอ้สังเกตดีแท้วะ พี่ไปดูก็ได้สังเกตเท่าไหร่เลยนะ
แล้วพี่บอกว่าข้อใส่ข้อต่อข้อเลยนะ
อืมนี่นี่
นั่นเลย
นี่ ใส่ตรงนี้เลยนี่
ครับ
แต่นี้ถ้าเสริมก็เสริมได้เลยเนาะ
ได้
ได้เลยนี่
แค่นี้แหละ
เราดูก่อนเนาะ
แค่นี้แหละหารถเกี่ยวยังก็ใส่แค่นี้
ก็ต้องดูตอนใช้งานก่อนครับ ถ้า ถ้ามันไม่ดีอะไรยังไงก็ ค่อยเสริมเอาเนาะ
แต่ผมว่ามันไม่น่าต้องเสริม
อืม แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว
ทีนี้ก็ทำไหมโซ่ไม่ใช่โซ่มัน
เอา
เอาโซ่อื่นมาใส่
น่ะ
โซ่มันมันสั้นแค่นี้เองถึงแค่ตรงนี้
อืม
นี่เอาโซ่นี้
จ้าก่อน
แล้วก็ตรงนี้คอยใส่ก็หมุนได้นะ
โอ้ยิ้มลูกตา
อ๋อนี่จะฝาก
ถ้าเกิดโยง
ไปไม่นู่นใช่ไหม
ครับผม
มาจากนู่นเลยนะ
จะต้องฝากตรงนี้ตัวหนึ่งพี่
อ๋อฝากตัวนี้ก่อนตัวหนึ่ง
ให้มันได้รอบ
ครับ
ครับ
อืมแล้วก็โยงมานี่
ครับ
เอาเยอะ
มันจะได้ไม่ต้องหนัก
ครับ
นี่มีอยู่
ทางงั้นอู้สายพานมันยาวเกินเนาะ
ครับ
มันต้องสองรอบ
เยอะเยอะ
จะได้โยโย่
<laughs>
งั้นผมก็ถอดเปลี่ยนมาเลยแล้วก็ เช็คสายน้ำมัน
วันนี้นะ
ครับ
ถอดเปลี่ยนมูเล่เช็คสายน้ำมันไหน
ลูกลูกบอกเอามาแล้ว
นี่ที่ผมใส่
อ๋อที่มันรั่วใช่ไหม
มันซึมครับ
อ๋อ
มันซึม
ซึมซึม
จับอยู่เลย
โอ้ งั้นงั้นก็เหลือแค่บันลังเองเนาะ
ครับเรือมันล่างกับ
บันลังไม่นานหรอกวันเดียว
มันล่างกับชุดป่านี่ก็ลองได้เลย
อืม แล้วก็
ตามที่ใส่
ฝากแล้วจะฝากตรงไหนนี่
อะไรฮะ
ฝากไปหาเพลานั่นน่ะ
เพราะว่าถ้าไม่เพลาปั๊มก็เพลาอัน ตัว
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับสองอย่างนี่แหละ
อืม ก็ น่าจะไม่นานเนาะ
ก็มาเรียกกับกองมาจะเอาตัวไหนบ้าง
โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ โมเล่เยอะมากเลยนะอันนี้อันนี้ที่ ที่ลองมาจากรถเกี่ยวใช่ไหม
กองเก่าด้วยอะไรด้วย
ครับ
เก่าเก็บ
อืม ทดทดจากรถเกี่ยวครับ นี่แหละได้ใช้งานเยอะเลยนี่เห็นไหม ไม่ต้องไปหาซื้ออีกเลย
แต่มันหมุนหมุนเบาสบายมากเลย
นะ
ครับ เบาเลย
ลองลองลองมาไหน เมื่อวานบอก
ลองเมื่อคืน
เมื่อคืน
สี่ทุ่มห้าทุ่ม้
โอ อังเก็บ เป็นไรอังเก็บ นี่ อ่ะอีกไม่นานน่าจะได้ลองให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
เอาไปเอามาไปเอามา
ก็
ไปเอามาไปไปไปเอามา
พอดีแหละวันนี้โอ้วันนี้กะว่าโอ้ไม่มีเวลามาอีกแน่นอนเลย
<laughs>
พอดีมาลงเครื่องบ้าน
เอามา
เอ่อในวัดป่าสายันพอดีเลย ยี่วัดป่าสายัน <laughs> วัดป่าบ้านน้องสายันครับ
นี่นี่นี่เอาเอาเอาไปให้ป๊าป๊าเอาไปให้ป๊าป๊า
งานศพทั้งสองเจ้านะ
ก็ นะอ๋อตรงนี้งานศพเนาะเดี๋ยวก็เปิดเครื่องเสร็จก็น่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสามพุ่นแล้ว ก็มีนัดไปช่วยงานบวชที่ซีคออีก
ที่ไหน
อืม
โอ้
พรุ่งนี้อีกงานแต่งเขา
โอ้เดี๋ยวผมลองวันนี้เลยกันนะ
โอ้ ยับเลยไม่มีเวลาเลยนี่ไอ้ร้านกาแฟก็
<laughs>
เขาก็อยากขายแล้วแต่ยังขาดนู่นขาดนี่ยังทำไม่เสร็จอีกยับจะนับ
นี่ต้องแอบลองนะ
อืม
แอบลองเดี๋ยวต้องนัดพี่นุ้ยก่อนดิ
<laughs> ยังไงก็พลาดแน่นอนอะงานเยอะครับช่วงนี้เพราะว่างานเครื่องเสียงก็เยอะ
เอ๊ะ
แล้วก็เอ่อ
บัลลังก์นี่หาไฟไม่ได้เลยไม่จะเอาไฟ
ไฟอะไร ไฟนะเอาไฟหน้านะ
ครับ
ไฟซีวิก
อืม
สวยดิ
อืม
แพงนะ
เพลง
<laughs> ไฟซีวิก
ต้องไปหา
พวกวีโก้ก็ได้ใช่ไหมถูกถูก
เชียงกงไหม
วีโก้อะ
เห็นมันอยากได้ไฟมันสุปกรณ์
สุปกรณ์สุปกรณ์ไฟของอะไร
ไม่รู้ไม่ของพี่ดมก็ได้เหมือนของพี่ดมมาฮะ
อืมไฟดุดุ ไฟดุดุ
ใส่หน้ากากไอ้ใหญ่เลย
อืม
ไม่ต้องนั่งขับมานอนขับ
นอนครับ
นอน
บัลลังก์อยู่ตรงไหนอะ
นี่ตรงคอนี่แหละนอน
ตรงคอเนี่ยนะแจ๋วละแจ๋วละเหลือแค่ไปซื้อตะแกรงมาเองเนาะตะแกรงกับเหล็กแผ่นอีกใช่ไหมลองไปดูเตี่ยทำอะไรนะ
ต้องไปซื้อ
ป้าปะ
เหล็กรางมาอีกประมาณสัก
โอ้โอ้มากันเป็นเลย
สองเส้น
อืม
น่าจะได้สองเส้นแล้วก็
อืมอืม
ตะแกรงอมหมดเยอะเลย
นะตะแกรงก็แผ่นละพันถึงไหมตะแกรงฉีกน่าจะพันก่อนโอ้
ไอ้ตะแกรงมัน
ตะแกรงฉีกไม่ถึงหรอมะ
ไอ้ตะแกรงมันตะแกรงนี่ไหมตะแกรงร่อนข้าวรถเกี่ยวไหม
เนี่ยไม่ตะแกรงฉีกตะแกรงที่เออเนี่ยที่ที่นั่นน่ะนะนั่นแหละตะแกรงนั่นแหละ
เหลี่ยมเนี่ย ทำเล่าโนเนาะ
อืมตะแกรงนี่แหละเออนี่แหละโอ้ถ้าตะแกรงนั่นข้าวแพงดิอันนี้อันอย่างเงี้ยมันไม่แพงนี่นี่แหละ
สองพัน อืม
ตะแกรงฉีกมันก็มีแล้วแต่เส้นรูมันนะมันมีรูใหญ่รูเล็ก
เอาไว้ทำไอ้นั่นนะ
อ่าไว้ทำเนี่ยถาดถาดรองฟาง
อืม
ถาดรองฟางอยู่ตรงไหนนี่
อยู่ข้างบน
ข้างบนเลยนะ
ครับแต่ว่าข้างบนนี่จะปิดทึบแล้วก็ไอ้ถาดรองที่กลางไปก็ จะใส่ตะแกรงนี่เลย
อ๋อ อู้มันไม่สูงนี่พี่ว่าสูงนะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
พี่ว่าทำตรงนี้ไม่ดีกว่าบ่นี่
อืม
นี่เลยแนวนี้แหละ
ผมไม่ชอบ
นะ
ผมไม่ชอบมัน
แต่พี่ว่ามันสูงดิ มันก็ต้องอยู่นี่แหละนี่
ขับประมาณนี้
ใส่ฟางไปอีก
ครับ นั่น
แล้วตรงนี้มันก็ว่างอ่ะ
ใส่ประมาณสักห้าสิบก้อนพอ
แต่มันสูงนะ
มันขี้
มันกลัวมันยกยากดิ ยกฟาง
เดี๋ยวเวลาดินมันได้เลยตอนดินเปียกหน่อยๆแล้วพอตอนดินแห้งไปปุ๊บก็มีแต่ทิ้งลงทุ่งนา
อืม อัดทิ้งอัดทิ้งอ่ะ
ครับแล้วเวลานี้เราใส่ไว้มันก็ขี้เหร่
อืม ไม่แต่ตรงนี้มันตรงนี้มันก็ยื่นมาแค่เม็ดหนึ่งพอเนาะ อืมเม็ดหนึ่งอ่ะ
เยอะเลย
ฟาง
นี่นะ
นั่นแหละประมาณนี้เอง สามฟางก็สามเม็ดใช่ไหม
ก็ใส่เม็ดหนึ่งอะพี่
ครับ มันก็พับไปมันอยู่ขนาดนี้พอดีนี่
นี่เม็ดหนึ่ง
เออ ฟางหนึ่งก้อนอ่ะ
ครับ
ครับ ถ้า อันนี้ความคิดผมนะถ้าใส่สูงเนาะ ถ้าใส่ประมาณนี้กลวยคนยกฟางเนาะ มันสูงดิแล้วมันพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้
จะทำแบบไอ้นั่นเลยหิ้วจบ
หิว นั่นแหละต้องซื้อนั่นแหละ
สบายเลย
อืมโอ้ไม่ต้องซื้อหรอกทำเองเลย
ทำเอง
ที่หิ้วข้าวอ่ะ
สบายเกินนะ
เหลือท่อครับ ท่อตรงนี้แล้วนี่เนาะ
กับท่อกับ
นี่ออกนี่เลยนี่
แล้วก็กรอง
นี่ท่อมาออกนี่
กรองไว้ตรงนี้กรองอากาศ
ตรงนี้เลยนะ
ครับ แล้วก็ท่อดีก็น่าจะมุดมุดข้างนี้
อืม
ไปหาที่โผล่ข้างในนั้น ครับ เวลาเราถอดตรงนี้ก็ง่าย มันก็น่าจะคู่ๆกันกับแบตหรือเปล่า
ครับแบตก็ตรงนี้ใช่ไหม
น่าจะวางใกล้ๆกัน
อืม อ่ะก็คืบหน้าเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยว งั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเผื่อทางนู้นเขาใช้เสียงแล้ว หนีมาครับหนีมา <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ